ว่า ให้ระวังตัวนี้นะครับระวังตัวนี้ไว้นะครับนะผู้ใดที่แบบ ชอบหรือไม่ชอบนะครับหาซื้อติดไว้ก่อนก็ดีนะครับนะงวดก่อนผมก็ได้บอกไว้ประมาณนี้นะครับแนวทาง9559แมน นะครับ มันติดคำเดียวครับติดคำเดียวคำออ่าง มันติดคำเดียวคำว่าออ่างนั่นแหละ ติดอยู่คำเดียวพี่น้องถ้าไม่ติดคำนั้นนะ <laughs> บันเทิงพี่น้องนะครับนะงวดนี้นะครับก็จะเป็นชุดประมาณนี้แหละ นะครับงวดนี้ก็จะเป็นชุดประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่า ไม่ confirm นะว่า บอก confirm นะครับว่าฮอดมืออีหลีมันสิดังบอ นะครับแต่ นะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้น่าจะไม่ดัง นะครับผมก็บ่ได้ไปเช็คคือกันว่าเลขใดมันดังบ่ดัง ผมก็ไม่ได้ไปเช็คเหมือนกันนะไม่ได้ทำการบ้าน นะครับไม่ได้ทำการบ้านนะว่าเลขตัวไหนมันจะดังหรือไม่ดัง นะครับขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ น้ำท่วมภาคใต้บอกพี่น้อง ครับ เป็นกำลังใจให้ครับผมนะ <coughs> อันนี้นะครับอันนี้คืองวดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้ เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้นะครับใครพร้อมรับแนวทางแล้วนะครับช่วยกันแชร์นะครับหนึ่งนะครับช่วยกันแชร์ออกไปอย่างที่สองนะครับ ช่วยผมจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้หน่อยนะครับใครจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้แล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมารอเลยนะครับพิมพ์พร้อมขึ้นมารอเลยนะแสดงว่าทุกคนพร้อม นะครับแสดงว่าทุกคนพร้อมที่จะรับแนวทาง แล้วนะครับ พิมพ์พร้อมขึ้นมารอเลยนะพิมพ์พร้อมขึ้นมารอเลยนะครับ อันนี้ อันนี้งวดล่าสุดนะครับอันนี้งวดล่าสุดนะ รัฐบาลนะครับย้ำว่ารัฐบาลนะ เลขระวังนะครับเลขระวังประจำงวดวันที่16พฤศจิกา2564ใครพร้อมรับแนวทางแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่าง นะครับใครพร้อมรับแนวทางแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างขึ้นมาจ้ะ จิ้มแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมารอเลยนะ เราจะเตรียมความพร้อมไปตั้งแต่ตอนนี้เลย นะครับจะเตรียมความพร้อมไปตั้งแต่ตอนนี้เลย สวัสดีคุณวนิดาครับ ผมไปเห็นอะไรอีหยังล่ะ ผมไปเห็นแวบๆนะ ผมไปเห็นแวบๆมันมีใครไม่รู้แหละ มาพิมพ์ <coughs> นะครับมันมาพิมพ์แบบเสียหายๆนะครับ วันนั้นก็อารมณ์ขึ้นด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ บอกหัวซ่าดีกว่า เสียอารมณ์ มีแต่จะดึงให้เราต่ำลงนะทุกคนนะครับอย่าไปเสียเวลานะกับพวกที่แบบ พวกที่สิว่าจังไดล่ะ กับพวกที่แบบ คล้ายๆว่าจะดึงเราต่ำลงอ่ะนะครับอย่าไปเสียเวลานะบางคนนะครับบางคนทำดีอยู่แล้วนะทำดีอยู่แล้วนะ เฮ็ดดีเฮ็ดไปโลดพี่น้องนะครับทำไปเลยนะทำไปเลยนะไม่ต้องมีใครเห็น ทำดีทำไปเลยครับ ก็คือจังไห้แนวทางนี่แหละพี่น้องนะครับนะให้ถูกนะครับให้ถูกเราก็ต้อง ให้ถูกนะครับเขาก็ต้องแบบเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองนะครับถึงแม้บางคนนะครับเขาจะไม่เห็นว่าเราแบบ ว่าเขาแบบ ได้ให้แนวทางไปอีหลีนะครับ นะเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองนะ ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะ บางคนทำงานนะครับทำงานอยู่กับเพื่อนร่วมงาน นะครับบางคนทำงานอยู่กับเพื่อนร่วมงานแต่ว่าผู้อื่นบ่เห็นใจ นะครับเจ้านายหัวหน้าบ่เห็นใจก็มี นะอันนี้เป็นกำลังใจให้นะ ครับคือจังผมไล่สดจังเสีย นะผมพิมพ์แตกจังสั้นแตกจังสี่นะ <laughs> นะไอ้พวกที่จะมากลั่นแกล้งก็มีเยอะทุกคนนะ แต่ผมไม่พยายามไม่บ่ถือสาดีกว่านะครับมันเสียอารมณ์แล้วก็เสียเวลาเราด้วยนะ สำหรับใครที่ทำดีไปแล้วทำดีอยู่แล้วนะครับเฮ็ดดีต่อไปพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับเกือบมาไม่ทันทันจ้าทันเมื่อกี้โชว์ของงวดก่อนให้ดูนะครับงวดนี้นะ งวดนี้ก็เป็นเลขระวังเหมือนกัน ใครที่มีเลขชุดนี้คู่นี้อยู่แล้วนะครับ เก็บไว้ดีๆเด้อนะครับ นะเก็บไว้ดีๆพี่น้อง นะครับอย่าเฮ็ดเสีย <laughs> เฮ็ดเสียเด้อนะครับ ที่ผมได้ลองเช็คดูนะ ผมว่ากระเช็คเบื้องตอนนี้แหละมันไม่น่าจะดังเลยนะครับไม่น่า จะดังเลยนะ ไม่น่าจะดังนะครับสำหรับเลขระหว่างนี้นะครับไม่น่าจะดัง แต่ดังพรุ่งนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เมื่ออื่นเช้าตื่นมาเลขคู่นี้ดังผมก็บ่ รู้คือกันนะครับ บ่ได้ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกคู่แรกนะครับ แนวทาง เลขระวัง รัฐบาลประจำงวดวันที่16พฤศจิกายน2564นะครับตัวแรกตัวข้างหน้านะครับเปิดด้วยเลข4จ้า เปิดด้วยเลข4ครับ สีอะไรทุกคน มาอีกแล้วนะครับเจออีกแล้วเลข4อีกแล้ว สีอย่างพี่น้อง สีอะไรดีเนาะ สีอะไรครับ45 47ครับสีอะไรครับ ทุกคนชอบเลขอะไรอ่ะพิมพ์ขึ้นมาครับพิมพ์ขึ้นมาก่อน ทุกคนชอบเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาก่อน พี่น้องเป็นตาสร้างบ่ <laughs> คือไผคือไผ คือไผพี่น้องคือไผเนี่ย <laughs> เป็นตาสร้างบ่ <laughs> นะครับเด็กหญิงเบย่าจ้ะ <coughs> นะครับอ่ะสีอะไรทุกคนสีหยังพี่น้อง ว่าเป็นผู้ชายพี่น้องเอ้ยนะครับว่าเป็นผู้ชายคุณนะ คือผู้ชายบ่ <laughs> คือผู้ชายบ่ <laughs> คือผู้ชายบ่ <laughs> เท่ก็พออีกนะครับอ่ะ สีหยังพี่น้องนะครับ ไม่ใช่47ครับ ไม่ใช่47ไม่ใช่45จ้ะ อ่ะเฉลยเลยแล้วกันเนาะ เฉลยเลยแล้วกันนะครับอ่ะ4 2ครับผม4224นะครับ4224เลขระวัง รัฐบาลนะครับย้ำว่ารัฐบาลเนาะ4224นะครับย้ำว่าแนวทางรัฐบาล งวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2564นะครับ4224เล่นได้เล่นไว้ก่อน นะครับ <laughs> 40 ฮอด49มันก็ไม่ <laughs> ถูกครับถูกอ่ะ ถูกครับ เป็นตาหักแท้นะครับ พอแท้ๆเลย <laughs> คือพ่อเนาะคือพ่อเนาะ ระวัง เลขระวังนะครับเลขระวังรัฐบาลประจำ วันที่16พฤศจิกายน2564นะครับ4224นะครับ4224จากกลับเล่นได้กลับ นะใครไม่ชอบตัวไหนตัดออกครับ ตัดออกก็บ่เหลืออย่างแล้วพี่น้อง หมายถึงใครชอบแคปไว้นะครับใครไม่ชอบ ไม่ต้องแคปจ้ะ นะครับใครไม่ชอบไม่ต้องแคปนะ <laughs> ครับ ตรงมากใช่ไหม ไหนใครชอบเหมือนผมบ้าง4224ครับน่าจะไม่ดังเนาะไม่ดังเนาะ วันนี้ไม่ดังนะครับมืออื่นบ่แน่ เหมือนเลข11เลย <laughs> เห็นเนาะคือบอ42ครับ4224นะ ตามนี้เลยนะครับนับ1 ถึง 5แคปไว้เลยนับ1นับ2นับ3นับ4ใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณมาจ้า นับ5โอเคนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณมาครับนะขอบคุณทุกๆคนเช่นกันนะครับที่ออกมาแชร์ให้เนาะนะครับก็ไม่มีอะไรครับผมออกมาแบ่งปันนะ ออกมาแบ่งปันแนวทาง นะครับใครชอบหาไว้นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเลื่อนผ่านได้ ตลอดนะครับ